และในกล่องสบู่นี้นะคะ ขวัญก็เอาดอกกุหลาบแห้งใส่ลงไปด้วยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม มันก็จะทำให้สบู่ของเราดูมีราคาขึ้นนะ ขายได้ราคาขึ้นนะ แล้วก็ นี่เห็นไหม ขายเป็นชุดอย่างนี้ เนี่ยลูกค้าชอบมาก ก็คือ เราขายกล่องมันด้วย แล้วก็ได้ขายสบู่ด้วยนะคะ เนี่ยลูกค้าสามารถ pop up ขึ้นมา แล้วก็แกะเอาไปใช้ได้เลย แล้วก็กล่องตัวเนี้ยลูกค้าก็สามารถเอาเก็บไว้ ใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะคะ เช่นใส่จิวเวลรี่หรือว่าใส่อะไรที่กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กได้นะคะ เนี่ยพอสบู่นี้มันก็ไม่กี่ตังค์นะทุกคนนะ พอเราเอามาแกะ สลักเป็นดอกไม้แล้วก็ทำเป็นแพ็กเกจใส่เข้าไปในกล่องนี้ มันก็จะเพิ่มคุณค่าได้ราคาขึ้นอีกเยอะเลย แล้วเราเอาดอกไม้แห้งมาใส่เข้าไปอีก ลูกค้าก็ยิ่งชอบเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ขวัญจะมาแชร์ไอเดียให้ดูนะคะ ว่าขวัญทำยังไงมั่งในขั้นตอนในการทำแพ็กเกจนะคะ ส่วนอันนี้ สบู่ลาเวนเดอร์ขวัญก็จะเอามาใส่เป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเอาดอกไม้แห้ง ดอกลาเวนเดอร์ใส่ลงไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกลาเวนเดอร์นี้นะคะขวัญก็จะใส่เข้าไปในแพ็กเกจนี้ด้วย มันก็จะทำให้สบู่ ยิ่งหอมขึ้นไปอีก แล้วลูกค้าก็ยิ่งชอบค่ะ พอเรามีดอกไม้แห้งใส่เข้าไปเนาะ เนี่ยเดี๋ยวขวัญจะทำให้ดูนะคะ ว่าขั้นตอนในการทำทำยังไงบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าประโยชน์ของดอกไม้แห้งมีอะไรบ้างนะ วันนี้ขวัญจะมาแชร์ให้ทุกคนดูอยู่2อย่างนะคะ ก็คือดอกลาเวนเดอร์แล้วก็ดอกกุหลาบค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบแห้งตอนที่ขวัญทำช่วง summer นะอันนี้จะมาจากสวนของขวัญเองเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดอกลาเวนเดอร์นะคะ แล้วขวัญจะมาทำให้ทุกคนดูว่าเรามาใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างเนาะ วันนี้ขวัญจะมาทำแพ็กเกจสบู่นะคะ แล้วก็จะเอาดอกไม้แห้งทั้งสองตัวเนี่ย เอามาใส่ ลงในสบู่ด้วยลงในแพ็กเกจของมันเนาะ เพราะว่าขวัญจะมีอีเวนต์ช่วง weekend นี้นะคะ จะเอาสบู่ดอกไม้แกะสลักไปขาย แล้วก็สบู่ถูตัวที่ขวัญทำขึ้นมานะคะ เป็นสบู่ ลาเวนเดอร์นี่นะคะ ที่ขวัญทำขึ้นมา ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ขวัญทำสบู่ก็สามารถย้อนเข้าไปดูได้นะคะ ว่าวิธีการทำสบู่ของขวัญทำยังไงบ้างเนาะ แล้วก็มันจะมีสบู่ แกะสลักนี่นะคะ อันนี้ก็ ใช้ถูตัวใช้เป็นสบู่ล้างมือได้นะคะ ก็คือเราแกะสลักแล้วก็เอามาใส่ในกล่องนี้ แล้วก็มันจะมีฝาปิดเป็นกล่องผ้าไหมจากเมืองไทยนะคะนี่ค่ะ นี่เห็นไหม แล้วขวัญก็จะเอาดอกไม้แห้งใส่เข้าไปในกล่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำแพ็กเกจของสบู่แกะสลักในกล่องผ้าไหมก่อนเลยนะคะ อันนี้ขวัญก็ได้ทำไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนโซนนี้ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวเรามา ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวขวัญขอขยับเอาดอกลาเวนเดอร์ออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกล่องนี้เป็นกล่องแรกนะคะทุกคน จะเอาสบู่แกะสลักออกมาก่อนนะคะ สบู่อันนี้เราได้ทำการแกะสลักไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวขวัญจะเปลี่ยนพลาสติกแรปใหม่เพราะว่าสีมันไม่ค่อยใสแล้วนะคะ เดี๋ยวขอแกะนี่ออกก่อน และนี่ก็คือสบู่ที่เราทำการแกะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เนี่ยเป็นสบู่ก้อนธรรมดานี่นะคะ นี่เป็นสบู่นกแก้วนะคะ จากของ เมืองไทยเรานะคะ มันก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะทุกคน เอามาแกะให้สวยงามนะคะ แล้วเดี๋ยวขวัญจะทำเป็น แพ็กเกจเนาะ ขวัญจะเอาพลาสติกใส แรปเข้าไปนะคะ เดี๋ยวขวัญทำให้ดู ง่ายๆนะคะทุกคนนี่ค่ะ ขวัญก็จะเอาพลาสติกใส แรปลงไปเสร็จแล้วก็ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ ห่อหุ้มปกติธรรมดานี่แหละค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นการช่วยป้องกันไม่ให้สบู่ของเราเปื้อนฝุ่นแล้วก็ ในส่วนของดอกไม้ที่เราแกะสลักมันก็จะได้ไม่แตกเสียหายนะคะ อันนี้แรปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะลงแพ็กเกจลงในกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ และต่อจากนั้นนะคะทุกคนขวัญก็จะเอา กระดาษ ที่เป็นฝอยๆอย่างนี้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะใส่ลงไปนะคะ อันนี้หาซื้อได้ไม่ยากนะคะทุกคน หาซื้อได้ตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปที่เขามีขายนะคะ ก็คือหรือว่าจะเป็นร้านที่เขาขายพวก เกี่ยวกับการทำงานประดิษฐ์ต่างๆเนาะนี่ค่ะมันจะเป็นกระดาษที่มันมีสีสัน หลากหลายแล้วแต่สีที่เราจะเลือกซื้อมาใช้นะคะ อันนี้ขวัญก็ เลือกสีที่มันอ่อนๆที่มันเข้ากับสบู่ของเราเนาะใส่ลงไปก่อนชั้นหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นขวัญก็จะเอา ดอกกุหลาบใส่ลงไป นี่จะเป็นกุหลาบแห้งที่ขวัญทำไว้นะคะ ใส่ลงไปเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ เอาสบู่ใส่ลงไป แค่นี้เองค่ะทุกคนเห็นไหมแล้วก็ปิดฝานี่ เสร็จละได้1แพ็กเกจ ขายในราคาแล้วแต่ทุกคนจะตั้งขายนะคะ กำไรขาดทุนก็คิดกันเอาเองนะคะว่าต้นทุนของเราประมาณเท่าไหร่เราอยากจะได้กำไรเท่าไหร่ก็ใส่ลงไป เนี่ยค่ะพอมาทำเป็นแพ็กเกจอย่างนี้มันก็ช่วยให้ของเราขายได้ราคาขึ้นนะคะทุกคน เนี่ยอันนี้เป็นกล่องผ้าไหมจากเมืองไทยนะคะ นี่เห็นไหมคะสวยงามไหมเอ่ย เนี่ยค่ะพอปิดฝามันก็จะขายเป็นชุดอย่างนี้ แค่นี้เองค่ะทุกคนไอเดียง่ายๆในการทำเงินเมื่อเรามาอยู่ต่างประเทศเนาะใครจะเอาไปใช้ก็ไม่ว่ากันค่ะ และต่อจากนั้นนะคะทุกคนขวัญก็จะเอา กระดาษ ที่เป็นฝอยๆอย่างนี้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะใส่ลงไปนะคะ อันนี้หาซื้อได้ไม่ยากนะคะทุกคน หาซื้อได้ตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปที่เขามีขายนะคะก็คือหรือว่าจะเป็นร้านที่เขาขายพวก เกี่ยวกับการทำงานประดิษฐ์ต่างๆเนาะนี่ค่ะมันจะเป็นกระดาษที่มันมีสีสัน หลากหลายแล้วแต่สีที่เราจะเลือกซื้อมาใช้นะคะอันนี้ขวัญก็ เลือกสีที่มันอ่อนๆที่มันเข้ากับสบู่ของเราเนาะใส่ลงไปก่อนชั้นหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นขวัญก็จะเอา ดอกกุหลาบใส่ลงไปนี่จะเป็นกุหลาบแห้งที่ขวัญทำไว้นะคะ ใส่ลงไปเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ เอาสบู่ใส่ลงไป แค่นี้เองค่ะทุกคนเห็นไหมแล้วก็ปิดฝานี่ เสร็จละได้1แพ็กเกจ ขายในราคาแล้วแต่ทุกคนจะตั้งขายนะคะ กำไรขาดทุนก็คิดกันเอาเองนะคะว่าต้นทุนของเราประมาณเท่าไหร่เราอยากจะได้กำไรเท่าไหร่ก็ใส่ลงไป เนี่ยค่ะพอมาทำเป็นแพ็กเกจอย่างนี้มันก็ช่วยให้ของเราขายได้ราคาขึ้นนะคะทุกคน เนี่ยอันนี้เป็นกล่องผ้าไหมจากเมืองไทยนะคะ นี่เห็นไหมคะสวยงามไหมเอ่ย เนี่ยค่ะพอปิดฝามันก็จะขายเป็นชุดอย่างนี้ แค่นี้เองค่ะทุกคนไอเดียง่ายๆในการทำเงินเมื่อเรามาอยู่ต่างประเทศเนาะใครจะเอาไปใช้ก็ไม่ว่ากันค่ะ อ้าวเดี๋ยวเรามาทำต่อกันให้เสร็จนะคะ เพราะว่า วันนี้ขวัญต้องทำแพ็กเกจให้เสร็จเรียบร้อยวันนี้เนาะเพราะวันพรุ่งนี้ขวัญก็จะเอาของ ไปจัดที่งานเพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับงานในวันศุกร์เนาะวันนี้วันพุธแล้วก็พรุ่งนี้วันพฤหัสนะคะ ก็วันพฤหัสเราก็จะเอาของไป set up แล้วก็ไปตั้งโต๊ะอะไรไว้ให้เรียบร้อยก่อนวันงานเนาะ เดี๋ยวเราทำต่อกันให้เสร็จเลยค่ะ พอเสร็จตัวนี้ปุ๊บเนาะขวัญก็จะมาทำแพ็กเกจสบู่ลาเวนเดอร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ นี่ก็เป็นสบู่นกแก้วเหมือนกันเห็นไหมสีฟ้าสวยงามน่ารักนี่เห็นไหม นี่ค่ะหอมหอม กลิ่นนี้หอมมากหอมทุกกลิ่นเลยทุกคนสบู่นกแก้วของไทยเรา สีฟ้านี่ต้องใช้ นี่ใช้กระดาษสีฟ้า ใส่ลงไป ดอกกุหลาบเนาะ กุหลาบแห้งนี่เดี๋ยวปีนี้ขวัญจะทำเพิ่มอีกเนาะปีที่แล้วก็ทำไว้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ปีนี้กะว่าจะปลูกดอกไม้เพิ่มแล้วก็เก็บดอกไม้แห้งไว้เยอะๆเลยค่ะ นี่สีฟ้าก็น่ารักนะคะ แล้วก็ปิดฝา นี่เห็นไหมน่ารักเนาะสีฟ้าน่ารักมาก เอาละค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะหน้าตาออกมาสวยงามมากค่ะทุกคน เหมาะสำหรับซื้อเป็นของขวัญสำหรับเทศกาลต่างๆได้เลยนะคะทุกคน นี่เห็นไหมนี่กลิ่นนี้ก็หอมมาก อันนี้เป็นกลิ่นดั้งเดิมของสบู่นกแก้วของไทยเราเลยค่ะ ขวัญก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียจากการทำสบู่ขายในครั้งนี้นะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม เอาล่ะทุกคนทีนี้เรามาดูการทำแพ็กเกจของสบู่ลาเวนเดอร์กันเนาะนี่นะคะขวัญก็ได้ทำเป็นสติกเกอร์ออกมาอย่างนี้แล้วนะคะขวัญตัดออกมาแล้ว แล้วก็ขวัญก็จะเอามา ติด รอบสบู่นะคะเอามาติดรอบสบู่ อย่างนี้นะคะก็จะแค่ติดกาวง่ายๆนะทุกคนนะก่อนที่เราจะเอาไปใส่ในแพ็กเกจนะคะ เดี๋ยวขวัญขอติดกาวก่อนแล้วเดี๋ยวขวัญจะเอาลงในแพ็กเกจให้ทุกคนดูเนาะ นี่ก็ง่ายๆเลยค่ะกระดาษก็ขวัญก็ใช้กระดาษอ่อนสีขาวธรรมดาที่เราใช้ปริ้นทั่วๆไปนะคะ ส่วนในสติกเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็น แบรนด์ของเราแล้วก็จะบอกของ ชนิดของสบู่นะคะแล้วก็จะบอกส่วนผสมก็จะอยู่ด้านหลังนะคะขวัญก็เอาใส่ลงไปด้านหลังตรงนี้นะคะ นี่เดี๋ยวติดกาวลงไปเลยค่ะ พอติดกาวอะไรเรียบร้อยก็จะได้ ออกมาลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนาะขวัญก็จะเอามาใส่ใน ถุงนี้ซึ่งเป็นสีออกสีม่วงเลือกสีที่มันเป็นคล้ายๆดอกลาเวนเดอร์นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวขวัญจะตัดดอกไม้ใส่ด้วยนะคะดอกไม้แห้ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอหยิบดอกไม้มาตรงนี้ มันร่วงง่ายแล้วตอนนี้เพราะว่ามันแห้งกรอบแล้วเนาะ แต่ดอกไม้ก็ยังหอมอยู่นะทุกคนนะ เนี่ยยังหอมอยู่เลยนะขนาดเป็นดอกไม้แห้งอะ่ะ หอมหอม ชอบมากเลยดอกลาเวนเดอร์ทุกคนเอ้ย กรรไกรขวัญอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวหากรรไกรก่อน ได้กรรไกรมาละ ขวัญก็จะ เอามาตัดดอกไม้จริงๆไม่ต้องใช้กรรไกรก็ได้นะขวัญแค่หักเนี่ยมันเป็นดอกมาอย่างนี้ใช่ไหมขวัญก็จะ หักเอาก้านมันออกครึ่งนึงอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขวัญขอหักเพิ่มอีกนิดนึง มันร่วงง่ายแล้วอ่ะทุกคนเพราะว่าดอกมันแห้งแล้วเนาะ เนี่ยขวัญก็จะหักเอามาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาสบู่ใส่ลงไปในซองนี้ นี่ใส่ลงไปเลย นะคะใส่ลงไป แล้วก็เอาดอกไม้ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย เนี่ยมันก็จะเพิ่มความหอมให้สบู่ขึ้นไปอีกนะทุกคนนะ แล้วก็ ปิดรูดนี่เห็นไหมคะนี่น่ารักเนาะ นี่เราก็ได้ดอกไม้สวยๆหอมๆขายแล้วค่ะเป็นของขวัญกิ๊บเก๋ค่ะทุกคน น่ารักอ่ะขวัญชอบมากเลยลาเวนเดอร์ หอมหอมทำไปก็ดมไปเนาะ อ้าวเดี๋ยวขวัญจะทำต่อให้เสร็จนะคะทุกคน และแล้ว สบู่ของเราก็เสร็จค่ะทุกคน นี่เห็นไหมกว่าจะเสร็จเนาะเนี่ย ก็เรียบร้อยพร้อมขายค่ะทุกคน เห็นไหมน่ารักมากสีม่วงเนาะ แล้วก็หอมหอมหอมดอกลาเวนเดอร์เนาะ โอเค สินค้าทั้งหมดก็พร้อมที่จะขายสำหรับ weekend นี้แล้วค่ะ ขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ได้ไอเดียเอาไปทำเป็น งานเสริมเพื่อเป็นรายได้พิเศษนะคะ ถ้าทุกคนมีคำถามอะไรก็สามารถฝากคอมเมนต์ตรงใต้วิดีโอให้ขวัญได้เลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะเข้าไปตอบให้นะคะ แล้วก็ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ และก็เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดู ขวัญฝากกด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะคะ จะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลาขวัญทำคลิปใหม่ๆออกมา จะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วก็ weekend นี้นะคะ ขวัญฝากด้วยค่ะ ขวัญจะไปออกอีเวนท์ที่งาน Flower and Garden Show เนาะ มันจะอยู่ที่ Hudson Valley Community College เนาะ เดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ไว้ตรงใต้วิดีโอของขวัญให้นะคะ เผื่อมีใครสนใจที่อยู่ใกล้ๆ อยากจะแวะเข้าไปเที่ยวงานนะคะ งานน่าสนใจมากทุกคน เพราะว่าเขามีการ จัดดอกไม้ จัดสวนดอกไม้โชว์ค่ะ เป็นงานใหญ่เลยค่ะงานนี้เนาะ แล้วถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อ ticket ออนไลน์ หรือไปซื้อที่หน้างานก็ได้ค่ะ ticket ก็ไม่แพงนะคะ ทุกคนอยู่ที่ประมาณ15 เหรียญเนาะไม่แพงมากแล้วก็งานเป็นงานใหญ่มาก น่าสนุกค่ะทุกคนถ้าใครว่างก็แวะเข้าไปได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะไปที่บูธขวัญนะคะ ไปอุดหนุนกันด้วยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขวัญก็จะขอปิดคลิปเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย